นี่คือเรื่องราวของพระอนุรุทธะครับ จากเจ้าชายที่ไม่เคยได้ยินคำว่าไม่มี สู่การเป็นผู้มีตาทิพย์ เรื่องทั้งหมดเนี่ยเริ่มจากคำถามง่ายๆ เกี่ยวกับสิ่งที่เจ้าชายไม่เคยรู้จักมาก่อนในชีวิตเลย พระอนุรุทธะก็คือเจ้าชายแห่งราชวงศ์ศากยวงศ์เป็นพระโอรสของพระเจ้าอมิโตทนะนั่นเองครับ พระองค์รายล้อมไปด้วยพระญาติ ทั้งเจ้าชายมหานามะ พระเชษฐา และเจ้าหญิงโรหินี พระกนิษฐา คือด้วยความรักของพระมารดาทำให้พระองค์เติบโตมาแบบไม่เคยรู้จักคำว่าไม่มีเลยแม้แต่ครั้งเดียว พอพระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็เกิดเป็นธรรมเนียมที่เจ้าชายในราชวงศ์จะออกผนวชกันครับ พระเชษฐา เจ้าชายมหานามะ ก็อธิบายให้ฟังถึงภาระที่ไม่มีวันสิ้นสุดของการเป็นฆราวาส พอได้ฟังถึงความยากลำบาก เจ้าชายอนุรุทธะเลยมองเห็นอีกเส้นทางหนึ่ง และตัดสินใจสละทางโลกครับ แต่การจะออกบวชก็มีเงื่อนไขนะครับ ต้องชวนพระสหายให้ได้ก่อน สุดท้ายก็ทำสำเร็จแล้วก็เตรียมตัวสู่ชีวิตใหม่ คณะเจ้าชายก็เลยพาการเดินทางไปที่โอนุปิยะอัมพวัน แล้วก็ได้ผนวชเป็นพระภิกษุที่นั่น ด้วยความมุ่งมั่นในการทำสมาธิ พระอนุรุทธะก็ได้บรรลุถึงความสามารถพิเศษเหนือธรรมชาติขึ้นมา สิ่งนั้นก็คือ ทิพยจักษุญาณหรือที่เราเรียกกันว่าตาทิพย์ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเลยครับ หลังจากนั้นท่านก็เดินทางไปบำเพ็ญเพียรต่อที่ป่า ปาจีนวังสมลึกทายวัน ตามคำแนะนำของพระพุทธองค์ พอเป็นพระอรหันต์แล้ว ท่านก็ใช้ชีวิตเรียบง่ายมากๆ มักจะไปจำพรรษาอยู่ที่วัดเวฬุวัน ท่านแสดงถึงการปล่อยวางอย่างที่สุด ด้วยการนำผ้าบังสุกุลจากกองขยะมาทำเป็นจีวรใช้เอง พระอนุรุทธะยังได้อยู่ร่วมในเหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์ คือการปรินิพพานของพระพุทธเจ้าด้วยครับ ท่านนี่แหละครับ ที่แนะนำเหล่ามัลลกษัตริย์ เรื่องพิธีให้เชิญพระบรมศพเข้าเมืองทางทิศอุดร ชีวิตของท่านเลยกลายเป็นแบบอย่างของคุณธรรมมากมาย ที่พวกเราสามารถเรียนรู้และนำไปปรับใช้ได้ เรื่องราวของท่านทำให้เราเห็นว่า ไม่ว่าจะเริ่มต้นจากจุดไหน ก็สามารถไปถึงจุดสูงสุดทางจิตวิญญาณได้เหมือนกัน
คุณธรรมที่ควรถือเป็นแบบอย่าง ความเพียร ความมักน้อยสันโดษ ความมีศีลธรรมและวินัย และการใช้ปัญญาเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่น
สมาชิกมีดังนี้ 1. นายวันนุวัฒน์ทุ่มทองเลขที่ 4 2. นางสาวชมนวันฟันศรีดา เลขที่ 26 3. นางสาวจิราภาสาลาสุตา เลขที่ 28 4. นางสาวธนัญญาศรีพานิชเลขที่ 35